ทุกคนรู้ไหมที่อเมริกาตอนนี้ซื้อเยลลี่ยังต้องขอกุญแจจากพนักงาน
นี้
แล้วไม่ใช่แค่เยลลี่เขาล็อกไว้เกือบทุกอย่าง
แล้ว
ช็อกโกแลตก็ล็อก ยาสีฟัน สบู่ แชมพู ล็อกน้ำอัดลมกระทิงแดงยังล็อกอะทุกคน
หมด
คือถ้าอยากกินอยากซื้อเราต้องกดปุ่มนี้
คน
เพื่อรอให้พนักงานมาเปิดให้เท่านั้น
เพื่อ
เอาจริง
เอา
ๆ รอนานด้วยบางทีพนักงานก็ติดลูกค้าคนอื่นอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นของแค่ไม่กี่บาททำไมยังต้องล็อกที่นิวยอร์กแคลิฟอร์เนียและหลาย
มัน ที่
ๆ เมืองในอเมริกามีคนเข้าไปขโมยของเยอะขึ้นจนร้านควบคุมไม่ไหว
มี จน
แล้วทำไมถึงขโมยได้ไม่ผิดหรอ ผิดแต่เพราะกฎหมายในบางรัฐใจดีเกินไปเช่นนิวยอร์กขโมยของต่ำกว่า
เช่น
หนึ่งพัน ดอลลาร์โดนข้อหาแค่ลหุโทษไม่ได้ติดคุกทุกคนบางรายแค่โดนปรับหรือรอ
จะโดน บาง
หก เดือนแล้วคดีก็หายไปจากประวัติเลยต้องออกกฎหมายแปลกๆแบบนี้เพราะอเมริกาต้องการลดจำนวนคนที่ติดคุกจากคดีเล็กๆเพราะคนหนึ่งอยู่ในคุกก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ
ที่ เพราะ เพราะ
แถมตำรวจก็ไม่ต้องเสียเวลามาวิ่งจับคนขโมยยาสีฟันให้ไปจัดการคดีใหญ่ๆอื่นๆแทนสุดท้ายร้านค้าต้องหาวิธีเอาตัวรอดด้วยการล็อกของไว้ทั้งหมดคนคิดว่ากฎหมายแบบนี้เข้าใจได้ไหม
ให้ สุด ทุก